สวัสดีครับผมใหม่ครับ คลิปนี้ผมมาทำสปาเกตตี้คาโบนาร่าหากคุณเป็นมือใหม่แบบผมเนี่ยแนะนำให้คุณต้องดูไปครับ ส่วนผสมนะครับ เส้นสปาเกตตี้สำเร็จรูป 50 กรัม แฮม 50 กรัม หอมใหญ่ 30 กรัม วิปครีม 250 ml พาเมซานชีส เกลือ 1/8 ช้อนชา พริกไทย 1/8 ช้อนชา ไข่แดง 2 ฟอง วิธีแยกไข่แดงออกจากไข่ขาวครับ นี่นะครับ หลังจากแยกไข่ขาวออก หอมใหญ่เรียบร้อยครับ ต้มน้ำรอจนน้ำเดือดนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะใส่เส้นสปาเกตตี้ลงไป น้ำเดือดแล้วครับ ใส่เกลือแค่สักหยิบมือ เพื่อที่เส้นจะได้มีความเค็ม ตามด้วยเส้น ใส่เท่าที่พอกินนะครับ รอเส้นมันอ่อนก่อนครับ ต้มไว้ประมาณ 4-6 นาที เมื่อเสร็จแล้วปิดไฟแล้วครับ เมื่อเส้นสุกแล้วนะครับนำไปแช่กับน้ำอุณหภูมิปกติ เพื่อไม่ให้เส้นมันเละนะ เนื่องจากคลิปนี้ผมไม่ได้ใช้เบคอนนะครับผมใช้แฮมแทนก็เลยต้องจำเป็นต้องใส่น้ำมันลงไปนิดนึงเพื่อไม่ให้เป็นการติดกระทะ แฮมนะครับ ผัดให้หอม หอมครับ ผัดจนหอมหัวใหญ่เนี่ยมันใส เมื่อหอมใหญ่สุกดีแล้วนะครับ ใส่วิปปิ้งครีม ครึ่งกล่อง หรือถ้าใครชอบข้นๆนะครับ ใส่ตามใจชอบได้เลย เมื่อวิปครีมเดือดนะครับ ให้ใส่พาเมซานชีส คนให้ชีสละลายครับ ผมใส่วิปครีมเพิ่มนะครับ เพราะมาดูแล้วจะแห้งไปหน่อย ตามด้วยเกลือเล็กน้อยครับ พริกไทยครับ ผมใช้ไฟเบาลงแล้วครับ และตามด้วยเส้นสปาเกตตี้ ผัดจนเส้นสุกอีกนิดนะครับ แล้วเดี๋ยวเราปิดแก๊ส เมื่อปิดแก๊สแล้วใส่ไข่แดงลงไปครับ แล้วก็คนให้เข้ากัน เรียบร้อยครับ เดี๋ยวเราไปจัดจานกัน ฟับ เรียบร้อยแล้วครับ มาชิมกัน